คนที่ เพิ่มคุณค่าในตัวของตัวเองได้เนี่ยนะครับหรือคนที่เพิ่มเสน่ห์ นะครับ ของตัวเองได้เนี่ยคือคนที่กระตุ้นสารเคมีตัวหนึ่งครับ ในร่างกายครับคือ โดปามีนครับ นะครับ บวกด้วย สารออกซิโทซินครับออกซิโทซินคือเป็นสารเคมีตัวหนึ่งที่ทำให้คนเราเกิดความรักครับและมันเป็นสารเคมีตัวหนึ่งครับที่มาตีกรอบสมอง ของมนุษย์ครับตีกรอบวิธีการคิดให้มันสวยงามครับ คนถ้าเขารักคุณแล้วครับ ต่อให้คุณด่าแม่เขาเขาก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยคุณล้อเล่นนะ ครับเห็นไหมครับนะมันยังเข้าข้างคุณครับแต่ในวันที่หมดรักแล้วครับคุณล้อเล่นว่าด่าแม่เขามันตบปากแตกเลยนะครับเห็นไหมครับนะเพราะอะไรครับเพราะมันไม่มีสารออกซิโทซินครับที่มาคอยบังตาให้กับคุณครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ครูคมอ่านงานวิจัยทีไรก็ยังนึกขำทุกครั้งครับว่าเอ้ยคนเรานี่มันเป็นแบบนี้หรือว่ามันไม่ทำไมมันไม่เป็นเหตุเป็นผลนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นธรรมชาติที่ถูกกำหนดมาแบบนี้นะครับว่า มนุษย์เนี่ย มันจะมีความรัก และทุกอย่างจะสวยงามและคุณจะกลายเป็นคนที่ถูกต้องตลอดเวลาครับ ถ้าคุณทำให้สารออกซิโทซินของเขาหลั่งได้แต่ครับเขาจะมองว่าคุณผิดตลอดเวลาเลยครับ ถ้าคุณกระตุ้นให้เขาหลั่งสารออกซิโทซินไม่ได้ครับ ในสถานการณ์เดียวกันครับคนที่เพิ่งเริ่มคบกันนะครับ และมันมีสารโดพามีนหลั่งครับความตื่นเต้นครับออกซิโทซินหลั่งครับนะครับเพราะมันเป็นสารแห่งความรักมันเป็นสารสื่อประสาทอย่างหนึ่งครับ ในการอยากมีชีวิตคู่ครับคนสองคนเนี่ยนะครับจูงมือกันเข้าไปที่ร้านข้าวมันไก่ ผู้หญิงถามว่าพี่จ๋าอันนี้ตับอะไรนะครับผู้ชายตอบว่าตับไก่ผู้หญิงเขินครับเอ้ยว่าแล้วว่ามันต้องเป็นตับไก่ นะครับเห็นไหมครับเขินกับตายนะครับเพราะอะไรครับสารออกซิโทซินมันหลั่งครับและผู้ชายก็เต็มใจจะตอบก็ตับไก่ไงจ๊ะนี่คนมันยังหวานกันอยู่ครับเห็นไหมครับ สารออกซิโทซินมันมีผลต่อความคิดและอารมณ์ของสมองมนุษย์ครับและมันสามารถบังตาได้ครับให้ทุกอย่างสวยงามครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับคู่รักคู่เดิมครับ จูงมือเข้าไปที่ร้านข้าวมันไก่แต่ว่าวันนี้สารออกซิโทซินมันไม่หลั่งแล้วนะคนมันไม่ได้กระตุ้นความอยากซึ่งกันแล้วกันแล้ว แต่มันอยู่ด้วยความจำเป็นบางอย่าง เข้าไปร้านเดิมครับ ผู้หญิงถามว่าพี่เนี่ย ตับอะไรเหรอนะครับคำถามเดียวกันครับแต่พอออกซิโทซินมันไม่หลั่งแล้วสิ่งที่ผู้ชายจะตอบกลับมาคือตับควายมั้งนะครับ <laughs> เอาแล้วเว้ยคราวนี้นะครับเดี๋ยวก็ได้ตบกันที่ร้านข้าวมันไก่ จากตอนแรกว่าเลยว่ามันต้องเป็นตับไก่นะครับแต่พอออกซิโทซินมันไม่หลั่งเกิดอะไรขึ้น ความหวานทุกอย่าง เลือนลางหายไปครับเพราะงั้นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมคุณไม่มีค่าเลยทำไมคุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่า มีก็ได้ในชีวิตหรือว่าไม่มีก็ได้ในชีวิตครับ ฉะนั้นครับการที่เราจะทำให้เขาเห็นคุณค่าของเราเนี่ยคุณต้องจำไว้ครับว่าสิ่งที่คุณต้องกระตุ้นคือสารโดพามีนและออกซิโทซินครับ วิธีการทำนะครับกระตุ้นสารเคมีประเภทนี้ แล้วมันทำให้ความรักหวานชื่นรื่นรมตลอดเวลาครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเข้าใจกระบวนการดังต่อไปนี้นะครับ คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับ โดปามีนเนี่ย มันเป็นสารแห่งความตื่นเต้น พอคุณกระตุ้น ออกซิโทซินด้วยเนี่ย มันเป็นสารสื่อประสาทอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเรา มีความสุขในการมีความรักครับพอสองสารเคมีตัวนี้สองอย่างนี้มันหลั่งออกมาใช่ไหมครับมันจะไปเหนี่ยวนำไปเหนี่ยวนำฮอร์โมนทางเพศของมนุษย์ครับ ทำให้คนอยากมีเซ็กกับเราครับ เห็นไหมครับ กระบวนการมันจะเกิด3อย่างครับโดพามีนออกซิโทซินนะครับรวมถึงฮอร์โมนทางเพศครับคุณจะสังเกตว่าตอนที่เราคบกับแฟนใหม่ๆการมีเซ็กเป็นไงครับ โอหวานชื่นรื่นรมครับแต่พอเวลาผ่านไป1ปี2ปี3ปี4ปีทุกอย่าง ไม่เหมือนเดิมครับ สิ่งที่มันขาดหายไปคืออะไรครับคือสารโดพามีนและสารเอนโดรฟินครับ นะครับ ที่ มันหายไปและไม่เหมือนเดิมครับ นะครับเพราะงั้นเนี่ยวิธีการคือให้คุณทำงี้ครับเช่น เวลาที่แฟน ทำอะไรก็ตามแต่ ครับ อาจจะเป็นการ หยอกล้อครับหรือสองครับ อาจเป็นการคุยสนุกสนานครับ สิ่งที่ เราจะต้องทำคืออะไรครับ สนุกสนานไปกับเขาครับ แล้วเอามือไปแตะบ่านะครับแล้วเอาไปแตะที่แขน ที่มือที่ไหล่เป็นการตบแบบหยอกล้อไม่ใช่ตบหน้าหัน35ตลบนะครับไม่ใช่นะครับแต่เป็นการตบหรือแตะแบบหยอกล้อครับ มันเป็นการตบหรือแตะแบบหยอกล้อครับคือมันเป็นการแตะเนื้อต้องตัวนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย สมองจะเกิดอาการดังนี้ครับคือ1ครับโดพามีนมันหลั่งครับ2ครับ มันทำให้ออกซิโทซินมันหลั่งครับเพราะมันคือการแสดงออกว่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้วมันทำให้ เขารู้สึกอบอุ่นครับนะครับ คือมันไปเติม2อย่างนี้เวลาที่เขาทำอะไรที่มัน สนุกสนานขำขันหรือเป็นการหยอกล้อพวกนี้ แล้วให้คุณไปแตะเนื้อต้องตัว ไม่ว่าจะเป็นการจี้สะเอวนะครับหรือว่าตบที่ บ่าที่ไหล่หรืออะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับเบาๆนะครับต้องย้ำนะครับเบาๆนะครับเข้าไหมครับ มันทำให้เขามีการหลั่งสารโดพามีนครับและออกซิโทซินออกมาครับ พอ2ตัวนี้มันหลั่งคุณไม่ต้องห่วงครับมันจะไปร่างกายของเขามันจะไปเหนี่ยวนำฮอร์โมนทางเพศขึ้นมาครับ นะครับแล้วก็อยากมีเซ็กกันตามปกติครับ กระบวนการคือสนุกครับ หรือขำแล้วไปสู่การต้องตัวครับ นะครับแล้วนำไปสู่เซ็กครับ คือเขาจะ พยายามจีบตัวเองให้คุณด้วยซ้ำไปครับ นะครับเวลาที่คุณทำแบบนี้ครับแล้วคุณคมก็ไปตามงานวิจัยและ research นะครับของ นิโคมัวนะครับคนนี้แล้วก็ไปดูไอ้ทักษะ how to ที่เขาก็ไปเก็บ สถิติมาต่างๆพวกนี้นะครับ how to steal someone girlfriend วิธีการแย่งแฟนชาวบ้าน สรุปคือมันจะมีกระบวนการแบบนี้ครับคือเช่นเวลาจะไปแย่งแฟนใครเนี่ยนะครับเวลาเขาคุยสนุกหรือขำขันต่างๆพวกนี้ให้หาจังหวะ ในการเอามือไปแตะไหล่หรือว่าไปแตะเนื้อต้องตัวหรือต่างๆพวกนี้ครับ คือมันทำให้คนคนนั้นเนี่ยรู้สึกอบอุ่นครับ แล้ว เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยมันทำให้คนคนนั้น จีบตัวเอง ให้เราครับแต่ว่าอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในทางที่ผิดหรือว่าในทางที่มันไม่ดีนะครับจริงๆเรื่องนี้เขาเป็นการย่อสรุปเป็นไฟล์ PDF ออกมายาวมากนะครับแต่คมสรุปไม่เลยครับมันเกิดจากกระบวนการทางเคมีของสมองมนุษย์ครับแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเคมีตรงกันว่ะนะครับเอ้ยนะครับทำไมฉันถูกโฉลกกับคุณขนาดนี้เลยต่างๆพวกนี้ แต่แน่นอนครับวิธีการเหล่านี้เนี่ยคุณควรที่จะเอาไป ใช้นะครับในความสัมพันธ์ของตัวเองนะครับไม่ควรเอาไปใช้กับ แฟนชาวบ้านหรือว่าสามีของชาวบ้านหรือว่าภรรยาของชาวบ้านนะครับโอเคไหม ซึ่ง เวลาที่คุณทำแบบนี้บ่อยๆเกิดอะไรขึ้นครับโดพามีนหลั่งออกมาบ่อยๆครับออกซิโทซินมันหลั่งออกมาครับคือมันเป็นฮอร์โมนแห่งความรักครับเขาจะเริ่ม พิจารณาคุณและจะมุ่งหวังในตัวของคุณเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันครับ นะครับคุณจะเริ่มกลายเป็นคนร้ายกาจคนหนึ่งนะครับที่มีเสน่ห์ครับ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การกระตุ้น โดปามีน และ ออกซิโทซินเนี่ยครับนะครับ มันสามารถทำได้11วิธีครับ นะครับแต่ว่าวันนี้เอามา สอนพวกเราเนี่ย1วิธีนะครับคือการแช่นหัวเราะไปกับเขาแล้วก็เอามือแตะตัวครับ แต่ถ้าทำหลายๆครั้งมากขึ้นเนี่ย มันทำให้คนเริ่มจะมุ่งหวังในตัวของคุณครับ นะครับมันทำให้คนสับสนครับ และไอ้เทคนิคเนี้ยกระบวนการนี้จะใช้ได้ดีและเร็วมากขึ้น สำหรับคนที่มีลักษณะของการแสดงทางกายภาพคือเขาเป็นคนที่เป็นสิว อยู่บ้างนะครับหรือว่าเป็นคนเป็นสิวเยอะๆพวกนี้ กระบวนการเหล่านี้จะสามารถกระตุ้นได้เร็วกว่าคนที่หน้าเนียนครับ ถามว่าทำไมถึงมันถึงเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ครับคืออะไรครับคนเป็นสิวเนี่ยเขามีฮอร์โมนทางเพศที่เยอะครับ เพราะว่าฮอร์โมนทางเพศเนี่ยเวลามัน ถูกมันหลั่งออกมาในร่างกายเยอะเนี่ยนะครับ มันไปทำให้ต่อมไขมันนะครับที่ชั้นใต้ผิวหนังเนี่ยมันมีความเหนียวข้นมากขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยมันเลยทำให้เป็นสิวเยอะครับคนเป็นสิวเยอะมันบ่งบอกถึงฮอร์โมนทางเพศข้างในที่มันพลุ่งพล่านครับเห็นไหมครับ ซึ่งเทคนิคนี้การกระตุ้นโดปามีนออกซิโทซินมันเลยทำให้คนเหล่านี้อ่อนไหวได้เร็วกว่าคนปกติครับแต่ครูคมหวังเหลือเกินนะครับว่าข้อมูลแบบนี้ห้ามเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับอย่าเอาไปใช้ในทางที่มันผิดหรือว่าในทางที่มันผิดจริยธรรมนะครับครูคมไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะงั้นเนี่ยครูคมหวังเหลือเกินนะครับข้อมูลประเภทนี้มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะครับและไม่ควรเอาไปใช้ ในทางที่มันผิดนะครับศีลธรรมจริยธรรมนะครับอันนี้เป็นมันเหมือนกับดาบสองคมเลยนะครับศาสตร์ประเภทนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็น1ใน6ปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย 5,590 บาทครับ2ครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา 5,590 บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ 3,000 ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ 10,000 up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ 7,590 บาทครับ และถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันไม่กราบตีนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ 6,900 บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ 6,900 ครับ1ครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วมันรู้สึกว่าเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ2ครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม3ครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700 เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ